ข้อมูล Facebook รั่วกว่า 533 ล้านคนทั่วโลก แล้วบัญชี Facebook ส่วนตัวของเราล่ะ โดนด้วยไหม สวัสดีครับ ผมเป้ IT So Easy เรื่อง IT ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ เนื่องจากเว็บไซต์ของกลุ่มแฮกเกอร์ครับ ได้เปิดเผยข้อมูลว่าผู้ใช้งาน Facebook กว่า 533 ล้านบัญชีทั่วโลกครับ ตอนนี้ได้ถูกแฮกแล้วนะครับในปี 2019 สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Facebook ของ Mark Zuckerberg ครับ CEO ของ Facebook ก็โดนแฮกด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อมูลที่โดนแฮกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้อมูลสำคัญทั้งนั้นนะครับ ที่มีทั้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่วันเกิด อีเมล หรือว่าแม้แต่รหัสผ่าน Facebook นะครับ รวมถึงสถานะความสัมพันธ์ของคนคนนั้นนะครับ แน่นอนว่าแฮกเกอร์เนี่ยสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เงินในบัญชีธนาคารของเราหายไปได้นะครับ ซึ่งแฮกเกอร์สามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับโทรไปที่ call center ของธนาคารนะครับ แล้วก็ปลอมเป็นเรานะครับ ปลอมเป็นเจ้าของบัญชีครับ แล้วโอนเงินออกจากบัญชีได้นะครับ ทันทีที่ข่าวนี้เริ่มสะพัดครับ โฆษกของ Facebook ก็รีบออกมาชี้แจงทันทีเลย ว่าข้อมูลที่รั่วเหล่านี้เป็นข้อมูลตั้งแต่2ปี 2019 แล้ว แล้วก็ทาง Facebook เองได้แก้ไขช่องโหว่นี้ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2 ปีก่อนแล้วพอหลายคนฟังอย่างนี้แล้วอาจจะรู้สึกใจชื้นนะครับ แต่ผมกลับรู้สึกเครียดไม่ต่างกับตอนแรกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องที่แฮกเกอร์เนี่ย สามารถขโมยข้อมูลพวกนี้นะครับ เพื่อไปโอนเงินของเราออกจากบัญชีธนาคารได้อยู่ดีนะครับ ประเด็นที่ Facebook ถูกแฮ็กเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่าในปี 2016 ครับมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Cambridge Analytica นะครับ ซึ่งเป็นการใช้ข้อมูลใน Facebook นะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเคสนั้นนะครับ Facebook ก็ถูกปรับหนักมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำสองนะครับ เฮ้ย แล้วบัญชี Facebook ส่วนตัวของเราล่ะ มันจะโดนแฮ็กด้วยไหม จริงๆ มันมีเว็บหลายเว็บอะครับที่สามารถเช็คได้ว่าเราโดนแฮ็กในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุครับ ผมคิดว่าเราควรตั้งค่าการยืนยันตัวตน 2 ชั้นใน Facebook นะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งค่าแล้วเนี่ย เราต้องกรอก password เข้าไปในชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นที่ 2 จะใช้รหัส PIN ที่ Facebook ส่งมาให้ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยตั้งค่ายังไงนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ ที่มุมด้านขวาบนของหน้าจอนะครับ จะเป็นขีด 3 ขีดนะครับ ให้เรากดไปที่ขีด 3 ขีดนะครับ แล้วก็ไถจอโทรศัพท์มือถือลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นเมนู Setting and Privacy นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปต่อนะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ ข้างใต้หัวข้อ Setting นะครับ มันจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Security หรือความปลอดภัยนะครับ ให้เราเลือกเมนูนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีเมนูข้างใต้ที่เขียนว่า Security and Login หรือว่าการตั้งค่าความปลอดภัย หรือการเข้าใช้งานนะครับ ภายใต้หัวข้อนี้ครับ ให้เราคลิกไปที่ Two Factor Authentication นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าการยืนยันตัวตน 2 ชั้นนะครับ ให้เซตค่าให้มันเป็น on นะครับ หรือเปิดนะครับ เท่านี้แหละครับ เราก็จะป้องกันแฮกเกอร์ได้แล้วนะครับ คอนเซปต์นี้สามารถใช้ได้กับทุกแอปในมือถือของเราด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูล Facebook ที่รั่วออกมานะครับ ใครที่สนใจในเรื่องนี้ครับ อย่าลืมไปติดตามสารคดีใน Netflix นะครับ ชื่อ The Great Hack นะครับ ใครชอบเนื้อหาในตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ